ครับมาทนไม่ไหวนะครับพลอยพยัคฆ์เรามาชมคู่ต่อไปครับรางวัลก่อนชกสำหรับนักมวยคู่นี้นะครับเฟนเน่คอลลาเจนโดยบริษัทเฟนเน่จำกัด ศูนย์ หก สี่ สอง หก เก้า สี่ หก เก้า ห้า ให้การสนับสนุนไปติดตามรายละเอียดประวัติจากคุณนกได้เลยครับ
อ่ะไปลุยกันต่อครับแฟนๆครับแม่ชาวต่างชาติตอนนี้ถ้าประเมินตามสายตานี่น่าจะเกินสักเจ็ดร้อยไปแล้วนะครับคุณพิเชษครับ
ครับ
ถ้าประเมินทุกชั้นนะครับรอบรั้วริงไซด์นี่แม่ไม่เสริมเก้าอี้แล้วครับแน่นเอียดเลยครับ นี่ครับ เรื่องของมวยไทยมรดกคนไทยครับเป็นภูมิปัญญาระดับโลกไปแล้วนะครับ อัตลักษณ์วัฒนธรรมไทยครับเพชรนาย่านาย่าปักวิวครับนัทนินัทนรินทร์นะครับหอมป่าเพิ่มครับ เจ้าแก้วครับหนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบหกวัยยี่สิบปีครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตร นักสู้จากจังหวัดขอนแก่นครับเด็กอำเภออุบลรัตน์นะครับลูกศิษย์ของเสียโหนงครับสองโหนงเลยครับโหนงนาย่ากับโหนงบางทราย เสียโหนงนอสงวนพลครับหัวหน้าคณะนาทีนี้ชอบ แก่นพิทักษ์ครับเป็นซุปตาในดวงใจมีเพชรมรกตทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับเป็นเทรนเนอร์เจ็ดสิบครั้งชนะห้าสิบแพ้สิบเจ็ดเสมอสามนะครับคู่ต่อกรหน้าจอขณะนี้ครับ ทางด้านของเดชฤทธิ์ปอเตลกุลหรือว่าพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ นายสุพจน์นัทกระโทกนะครับวัยสามสิบเอ็ดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาครับ หัวหน้าคณะก็คือธีรพลห้าวหาญนะครับเทรนเนอร์ก็คือก้องสยามเล็กสิทธิ์นิตยาครับชอบแสนชัยบีเคแสนชัยมวยไทยยิมในทีมงานของหอยหวานโภชนานะครับหกสิบครั้งครับชนะสี่สิบแพ้สิบแปดเสมอสองอ้าวสามฟอร์มหลังสักหน่อยครับคุณเป๊กกี้ครับ
ติดตามชมครับนี่คือโฉมหน้าของเดชฤทธิ์ปอเตรกุลนะครับหรือพักยกหนึ่งหนึ่งแปด
ครับ
หรือสพงษ์อมรหรือหอยหวานโภชนานะครับดูฟอร์มของเขานะครับก็มีเสมอกับก้องบุรพาพยัคฆ์ลุนที่จังหวัดระยองชนะคะแนนเพชรนครสเถรพัฒน์นะครับที่จังหวัดชัยนาท ล่าสุดนะครับเสมอกับสังฟ้านออนุวัฒน์ยิมนะครับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับสิบหกมีนาคมที่ผ่านมาสำหรับเดชฤทธิ์นักชกรายนี้ขณะที่มุมน้ำเงินมุมแดงนะครับเพชรนายานายาปักวิวหรือหนงบางทรายครับก็มีแพ้ ผัดแพ้ชนะขุนไก่สอวังเสือที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศล่าสุดพลิกชนะคชสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์ที่เวทีมวยเยาวชนกองทัพอากาศนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนรินทร์ผ่องหิรันนะครับสามท่านให้คะแนนปีชาสาวิกันศาสตราสุภาใสและก็จิรศิลป์ศิระรัศกุลนะครับคุณพิเชษครับ
ครับ
คู่นี้เป็นการพบกันระหว่าง สดกับเก่านะครับ ชื่อของเดริสปอเตรกุณีเราได้ยินกันไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วนะครับที่โลดแล่นบนสังเวียนเลือดนะครับ
ฟ้าลอง
อาจจะ หายหน้าหายตาไปบ้างครับกลับมาบ้างครับเป็นช่วงๆครับ ถือว่าเป็นนักชกที่มากประสบการณ์นะครับแต่ว่าก็ มักจะไม่ค่อยได้เปรียบรูปร่างใครนะครับ วันนี้ได้เก๋านะครับส่วนเพชรนาย่าครับ นาย่าพาร์ควิวครับหรือว่าพาร์ควิวขอนแก่นนะครับ คนนี้ก็เป็นน้องชายของแก่นพิทักษ์นาย่าพาร์ควิวนะครับซึ่งจะชกเป็นคู่เอกของรายการนะครับมีหน้าแล้วบอกน้องมวยในดวงใจครับคือแก่นพิทักษ์ <laughs> พี่ชายครับอ่ะวันนี้นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่น้องกับพี่ชกรายการเดียวกันนะครับสำหรับคู่นี้นะ
อ่าถูกต้องครับ อ่า ครับ
สำหรับคู่นี้นะครับทางด้านของเพชรนาย่ากับแก่นพิทักษ์วันนี้ดูน้องชายก่อนนะครับ
อ่ะน่าสนใจทีเดียวครับคุณพิเชษครับเหมือนกับท้องฟ้าคำรามมานะครับข้างนอก
ครับ
คลืนคลานคลืนคลานนะครับเอาละครับ
มา
อาจจะร้อนจัดนะครับ
ครับ
ฝนฟ้าก็อาจจะ ลงมาก็ดีนะคุณเป๊กกี้นะฝุ่นละอองจะได้หายไปบ้างนะครับ
ใช่ครับ ก็ในช่วงของ
โดยเฉพาะภาคเหนือนาทีนี้แม่น่ากลัวมากแต่คุณเป๊กกี้จะหนีไปกระบี่แล้วนี่
การ <laughs> ครับก็อยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะครับทุกปีนะครับก็จะมีฟ้าฝนก็เรียกว่าอวยชัยอวยพรกันนะครับ
เออล้างล้างบรรยากาศท้องฟ้าซะบ้างครับ
นะก็ ใช่ครับมาก็พูดง่ายๆว่าวันนี้ก็เปิดแล้วนะครับตรงนี้ครับต่อข้าวสารเนี่ยโอ้โหคนไปเต็มเลย <laughs> คนไปเต็มเลยนะครับมา
อ่ะปีนี้สนุกแน่ครับพี่น้องแฟนมวยคงจะอัดอั้นพี่น้องชาวไทยคงอัดอั้นนะครับแต่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับคุณเชษฐ์ครับ
ครับ
ครับ
เพราะว่าโควิดนี่ยังไม่ยังหายไปนะครับโดยเฉพาะในหมู่คนมากๆนะครับ อ่ะดูแลรักษาตัวเองครับด้วยความปรารถนาดีกับทีมงานศึกมวยไทยพลังใหม่แล้วก็ เจ เค เอ็น สิบแปด ครับ
สดกับเก๋า อย่างที่เรียนไว้ แหมเดริสนี่ดูครับ เตี้ยสั้นแบบนี้ประเภทลายครามครับ อยู่ภายใต้การดูแลของทีมงานครับหอยหวานโภชนานะครับเมืองย่าโมครับ อดีตนั้นก็อยู่ในสังกัดของคุณประพิษเตลกุลแล้วครับ นี่ครับอดีต นี่ครับประธานชมรมมวยสยามภาคใต้ ส่วนเพชรนายานี่สดครับช่วงหลัง ดีวันดีคืนขึ้นมาครับนี่เป็นพลังใหม่จริงๆนะครับ ที่กำลังก้าวขึ้นมาทดแทนนักชกรุ่นพี่ๆนะครับ
อ๋อลูกศิษย์ของเสียโหน่งนะคุณพิเชษฐ์ทั้งสองโหน่งเลย
วันนี้ อ่าโอ้โหฮะ
โหน่งนายาปาร์ควิวโหน่งบางทราย
อืม
ผมเคยไปบรรยายที่นู่นที่ขอนแก่นสมัยตอนเล็กๆนี่เก่งมากครับทางด้านของ เพชรนายานะครับ
ครับซ้อมอยู่ที่ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปพวกสกุลพัฒน์น่ะโชติบางแสน
อ่า
ชุดนั้นน่ะอ่าชุดนั้นเลยนะครับแล้วเพชรแสนสุขนี่ครับที่เพิ่งชนะมาไฟล่าสุดเขาบอกว่าช่วงโมงนี้นี่
ครับ
แม่อาร์ตมีเดียกรุ๊ปหรือว่าโชติบางแสนทีมงานโนบางทรายนี่กำลังแข็งเลยนะ
ครับ
ไม่แพ้เลยช่วงหลังๆเนี่ยไม่รู้กี่กี่นักมวยเรียกเป็นตัวนะหลายตัวแล้วยังไม่แพ้ใครเลยครับ
ก็ ก็เตรียมที่จะโยกย้ายมาเหมือนกันนะครับ เห็นมาอยู่นะครับเห็นผมเห็นมาอยู่นะครับ
อ่าเอา
เสนอมาประมาณห้ารายแล้วนะครับ
อ่า
อ่ะติดตามชมนะครับนี่คือรุ่นใหม่นะครับของพลังใหม่ เพชรนายาโหน่งบางทรายนะครับมาแต่เดชฤทธิ์ พักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับหรือหอยหวานพจนานี่ ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเคยมาต่อยในรายการของศึกสอสมหมายนะครับเคยชนะเสือใหญ่ชอห้าพยัคฆ์เมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีหกสามนะครับ
อ่ะแข็งโป๊กแข็งโป๊กคุณเป๊กกี้แข็งโป๊ก
มา โอ้โห กระดูกนี่แข็งโอ้ไม่ต้องไม่ต้องสืบครับไม่ต้องสืบ
อ่าสามสิบเอ็ดแล้วแต่ว่าต้องบังแข้งซ้ายของเพชรนาย่าให้ดีนะครับนี่ครับเบิ้ลให้ดูเลยครับ แม่วันนี้คึกคักจริงๆครับโดยเฉพาะชาวต่างชาติ ชาวไทยนี่ผมดูแล้วไม่เกินหนึ่งร้อยคนครับ
ครับ
ดูตามสายตาบนล็อกนะครับบรรดาฮัลโหลฮัลโหลทั้งหลายไม่น่าถึงนะครับดูตามสายตาแล้ว
วันนี้ถือว่าจัดเอาไว้เร้าใจเลยนะครับคู่ต่อไปนี่โอ้โหนี่ครับ
อ่า
แฟนคลับเพชรยินดีนี่ครับต้องไม่พลาดนะครับ การข้ามศึกครับของด่วนเก้าเก้าครับออกเพชรขุนศึกหรือว่าสจโต้งปราจีนนะครับมิสเตอร์น็อกเอาท์ครับร้อนแรงเหลือเกินครับชั่วโมงนี้
ครับ
หกเจ็ดไฟหลังชนะรวดครับน็อกมาสี่ไฟติดครับ
กลับมาติดตามชมกันต่อนะครับศึกมวยไทยพลังใหม่ที่ราชดำเนินนะครับเครื่องดื่มม้าแดงเติมแรงสู้สนับสนุนช่วยเหลือสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลเข็มแผลแตกนะครับเข็มละห้าร้อยบาทนะครับถ้าเกิดมีบาดแผลนี่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี่สี่สิบเข็มเลยทีเดียวครับนักมวยนี่แม่คุณเสียโดงคุณจิรพัฒน์บุญเจริญบอกว่าสี่สิบเข็มนะครับแม่ลุ้นกันเลยแบบลุ้นกันระทึกกันเลยทีเดียวนะครับก็มีจำหน่ายแล้วครับที่ปั๊มปตทจิฟฟี่ปั๊ม
โอ้โห ครับ
จี พี เปสมาร์กแล้วก็ช้อปปี้ออนไลน์พร้อมด้วยตัวแทนตามต่างจังหวัดทุกสาขานะครับคิดถึงอุปกรณ์มวยต้องสวินสเปเชียลโดยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการครับเก๊กคู จี เค ยี่สิบสี่ ยาบำรุงร่างกายมีจำหน่ายแล้วที่ร้านขายยาและเซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศนะครับ บริษัทเซฟฟาร์มจำกัดตาดาวเขียวที่สุดแห่งคุณภาพเฟสเฟ่ผลิตภัณฑ์ยาฆ่าหญ้าสุดใหม่ทั้งเผาไหม้และดูดฝุ่นนะครับเฟสเฟ่นะครับยาฆ่าหญ้าตาดาวเขียวโดยบริษัทเฟสฟาร์มจำกัดครับ
อ่ะคุณวิเชษฐ์ผมนึกถึงใครใช่ไหมเวลาฝรั่งเยอะๆนึกถึงโปรโมเตอร์เชนเมืองชน
ครับ อืม
เออนึกถึงพี่เชนเลยนะ พี่เชนต้องโค้งคำนับเลยสมัยลุมพินีเวทีเก่าพระรามสี่พี่เชนก็ฮาริกาโตะฮาริกาโตะอย่างเดียวเลยอ่ะนี่บรรยากาศครับชาวต่างชาติ ทั้งเอเชียทั้งยุโรป ครบทุกทวีปแล้วครับ เป็นจังหวะที่เทศกาลมหาสงกรานต์นี่แม่ชาวโลกเขารู้จักครับต้องมาเที่ยวเมืองไทยครับ
ครับ
ถึงจะถูกต้องครับต้นตำรับของประเพณีสงกรานต์ไทยอัตลักษณ์ที่สวยงามครับไม่ต่างอะไรกับมวยไทยนะครับ
พรุ่งนี้เจอกันที่ข้าวสาร
คุณพิเชษไปเหรอ
ไม่ไปครับ
อ๋อ
มา
ถ้าบอกว่าชาวต่างชาติไปเจอกันชาวไทยด้วยครับผมก็กลับเมืองกาญครับบ้านเราครับ
ครับ
รวมญาติพี่น้อง ปีละสักครั้งสองครั้งครับ
ครับใช่ครับอยู่ใน
ปีใหม่กับสงกรานต์แค่นั้นแหละฮะ
ครับเทศกาลวันครอบครัวด้วยนะครับ
ก็ก็ร่อยหรอไปทีละคนสองคนแล้วครับ
แต่ก็อย่าลืมนะครับทีมงานของศึกสอนหมายนี่จะไปจัดนัดพิเศษนะครับศึกมวยมันวันสงกรานต์วัดบางปาตำบลบางปาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับจัดมวยชมฟรีนะครับวันที่สิบสี่เมษายนนี้ก็ไปกันให้ได้นะครับมาโดโด้กองเชียร์ของเราบอกว่าไปแน่นอนนะครับไปแน่นอนสิบสี่เมษายน
อ่ะ บนเวทีบนเวทีเริ่มจะสาดกันแรงๆแล้วครับเพชรนายา เก็บให้อยู่นะครับทางด้านของเดชฤทธิ์เก็บซ้ายไม่อยู่นี่งานเข้าแน่ครับ เดี๋ยวโดนเยอะๆชายโครงขวาแถบขวาแขนขวา จะล้านะครับ นี่ครับโดนอีกแล้ว แม่เขา หอยหวานบนพึมพำพึมพำแล้วครับเอา ตีได้ไหมตีได้ไหมไล่แขนตีหน้าขาเอาครับ นรินทร์พองฮิรันบอกว่าแยกแยกครับ แม่ต้องเตือนทั้งคู่ครับต้องระวังนะครับยกให้สูงครับ บริเวณห้องเครื่องนั้นเขตปลอดอาวุธนะครับคุณพิเชษฐ์
ไล่แขนดีครับ ต้องพึงระวังเอาไว้ครับไม่ได้ผิดกติกานะครับในเรื่องของการถีบกระจับครับแต่แทงกระจับแต่ว่าก็ไม่ควรตี ไล่แขนดูแล้วโอ้ยเดี๋ยวตีต้นขาครับโอ้โหหลอกครับ โอ้แตกทันทีเลยครับคุณเมื่อกี้เห็นไหม
ครับ
เอาหนุ่มครับใต้ตาซ้ายครับจังหวะเมื่อสัก
มาอุ้ยโดนที่
โอ้ย
ครู่นี้ครับพอเตะซ้ายปั๊บฟันศอกขวาครับแตกเลยครับติดศอกทันที
แม่เข้าบริเวณโหนกแก้มซ้ายนะครับ
โอ้ หมาแดงเติมแรงสู้ครับเอาเข็มละห้าร้อยครับจ่ายแน่ครับวันนี้ แตกแล้วครับ
เอาละครับจะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ นี่ครับซ้ายอยู่ดีๆครับอ้าวขึ้นหน้าครับ แม่วันนี้สายโหดจริงๆนะครับอาวุธแต่ละคู่ เห็นถึงความสนุกสนานความรุนแรงของอาวุธมวยไทยแล้วล่ะครับ ยกสองคู่สองซ้ายกับขวาหลุดบวกเลยครับแม่เอาแล้วครับ เครื่องเริ่มติดแล้วครับคุณเมื่อกี้
แม่จังหวะเบิ้ลซ้ายไปสามทีครับเดี๋ยวต้องดูทีมงานของหอยหวานนะครับแม่เขาเรียกว่าพ่อมดแดนอีสานนะครับจับมวยเล็กๆนี่ยอดในแอนนี่หายหมดนะครับตอนนี้มาเล่นรุ่นแบบเขาเรียกว่า รุ่นอยู่ในขวดโหลเอามาแล้วครับเนี่ยเด็ดนิดนะครับประเภทเก๋านะครับเด็กดองเอามาสร้างอีกทีหนึ่งเอา ติดตามชมครับ นี่คือพ่อมดจากแดนอีสานนะครับหอยหวานโอ้โห เจอเข้าไปเพชรนายาเจาะบริเวณทับป้อก่อน ล็อกในขวางหน้าครับมาโดนท่านี้สวยเลยทีเดียว
มีตำหนิจนได้นะครับมาเตะซ้ายเพลินๆครับโดนเลยครับเดี๋ยวคงจะกลับมาเห็นภาพช้าครับแต่ว่าตอนนี้เห็นแล้วครับใบหน้าของเพชรนายา
เอาละครับกลับมาที่เวทีราชดำเนินกันอีกทีนะครับนี่คือทีมม้าแดงเติมแรงสู้นะครับมาโดยคุณบุญโด่งจีรพันธ์จีรพัฒน์นะครับจีรพัฒน์บุญเจริญแล้วก็คุณเบญจวรรณประคองชื่อนะครับม้าแดงนะครับมาพอเห็นแตกนี่ดีใจนะครับ
<laughs> ดีใจที่จะได้
ได้แจกไง
จะได้แจกเข็มละห้าร้อย
ครับ
ก็ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานะครับ
อ่ะก็ตามวัตถุประสงค์อยู่แล้วครับคุณพิเชษฐ์คุณเป๊กกี้ครับ
ครับ ก็
ใช่ครับ
ครับก็เป็นการช่วยเหลือสวัสดิการสำหรับนักมวยไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่พักสุดหรูสุดอลังการราคาเป็นกันเองมาตรฐานมีระดับห้าดาวต้องโรงแรมลากูน่าแกรนด์แอนด์สปาสงขลานะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ
อ่ะ
พร้อมด้วยไลโน่ เสื้อยืดขายปลีกขายส่งราคามิตรภาพ โดยทีมพันธมิตรแดนใต้นะครับพร้อมรับผลิตชุดกีฬาชุดทีมฟุตบอลชุด วอร์มยูนิฟอร์มและเสื้อโปโลพนักงานบริษัท แอทไลโน่ช็อปได้เลยทีเดียวครับ
อ่ะมาสักครู่เป็นภาพช้ามุมสวยๆของ เจ เค สิบแปด นะครับศึกมวยมันวันยกช่อฟ้าวัดดอนชัยนะครับ ประกบ คู่มวยโดยผู้ใหญ่นกพ้อแดงครับอ่ะติดตามครับวันที่สิบสี่เมษายนนะครับแฟนๆไปติดตามกันได้ที่พ้อแดงหลังสวนชุมพรครับ
เอาละครับมาตามกันต่อนะครับด้วยความเข้มข้นของมวยคู่ที่สองนะครับ ยกที่แล้วนะครับเพชรนาย่าโดนศอกของเดริกก็แตกที่บริเวณใต้ตาซ้ายนะครับ เป็นจุดตำหนิขึ้นมานิดๆหนึ่งนะครับ แต่ว่าอยู่ใต้ตาก็แผลแตกไม่อันตรายนะครับ ถ้าอยู่เปลือกตาหรือว่าใกล้ดวงตาก็จะอันตรายกว่านะครับ นี่แตกที่บริเวณโหนกแก้มซ้ายครับ เอาละครับเดริกขยับเดินประเภทลูกกรอกครับลูกกรอก แม่พวกเดียวกับพวกบางคลานน้อยแล้วครับนี่ครับเน่าเกี่ยวมาแทงตีด้วยขวาครับ แม่เอาละครับแม่เสียเปรียบรูปร่างเยอะครับต้องลงทุนสูงหน่อยครับเดริส
อ่ะต้องระดมพลแล้วนะครับทางด้านของเดชฤทธิ์ สั้นกว่าเตี้ยกว่า แก่พรรษากว่า การคัดเลือกทีมงานนี่ใช้ได้เลยครับไม่มีเลือดไหลนะครับ อ่าครับต้องปล้ำฟัดลงทุนครับทางด้านของเดชฤทธิ์ พักยกหนึ่งหนึ่งแปดหรือว่าปอเตลกุลครับหรือว่าหอยหวานโภชนานั่นแหละครับโบกแล้วครับ ลูกพี่จากโคราชเจ้าหอยหวานพ่อมด มวย มวยเด็กครับคุณเบกกี้
มาตอนนี้ต้องออกเลนสะออกเลนขวาอย่างเดียวแล้วครับไปมัวแต่ที่จดจ้องจ้องไม่ได้เอาต่อยขวาอัปประกันซ้ายครับมาดูครับต่อยหมัดไปทีหนึ่งมาหน้าคอนเหมือนกัน มันต้องกำปั้นแรงๆนะครับมาเรียกเสียงฮือฮาหน่อยเอาเดชฤทธิ์ จังหวะ ทีมงานเพชรนายาครับมาตั้งรับนะครับตอนนี้ตั้งรับครับบอกบังไว้อยู่บังไว้อยู่ คุมครับเนี่ยครับเนี่ยเข้ามาขุดบ่อล่อปลามาเลยตั้งกำแพงหน้าไว้ ตั้งไว้ตั้งไว้แม่แต่ว่าเดชฤทธิ์ยังทำไม่ได้ครับ
อ่ะต้องชิงกันออกอาวุธครับซ้ายกับขวา ไปรอจังหวะสองนี่ไม่ได้แน่ครับ ใครถึงก่อนก็ลำบากก่อนครับเอาครับ ไม่ใช่ถึงก่อนจะเช่าเส้นชัยก่อนครับ คนโดนจะโดน อ้าวล็อกใต้ปีก แม่ตีอย่างนี้กรรมการบอกตีไม่เจ็บครับแยกมาดีกว่าครับกลางเวทีครับกรรมการนรินทร์
มาต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันนะครับเดชฤทธิ์ จังหวะเข้าทำก็ต้องไม่ยึกยึกยักยักครับรอเอา บุกเข้าไปครับ พยายามกดมาขึ้นเข่าซ้าย มาตีได้เข่าเดียวนะครับ ต้องหาช่องแล้วครับตอนนี้ทีมงานหอยหวาน อ่ะพอมดจากแดนอีสานจะแก้ไขสถานการณ์ยังไง หมด ยกครับเดี๋ยวพักสักครู่ มาเกมมันๆนะครับต้องศึกมวยไทยพลังใหม่โดยคุณสมหมายสกุลเมตตานะครับวัดใหญ่กลุ่มพลังใหม่จัดมวยไทยห้ายกให้แฟนๆร่วมลุ้นกันเลยทีเดียวครับตอนนี้ทีมงานหอยหวานโภชนานะครับมีอัดฉีดแล้วนะครับเขาเรียกว่า ห้ากำปั้นนะครับมาดูครับดูการสอนนะครับ นะสอนแบบให้นิ่งๆแล้วครับมาบอกให้ไล่แขนสู้ด้วยนะมาจังหวะไล่แขนสู้ พูดง่ายๆว่าจะเปิดเกมเนี่ยให้สู้เข่าแล้วนะครับนะ
โอ้โหกำปั้นดูหัวไหล่ขวานี่เส้นเลือดขึ้นเลยนะครับ แขนของทางด้านของเดชฤทธิ์ปอเตลกุลหรือว่าพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ อ่ะติดตามครับ อ่านี่ครับยงทับใส่ครับทีมงานของโชติบางแสน ทีมงานของต้นกล้าหรือว่าเพชรแสนสุขแหละครับเข้ามากระตุ้นมุมแดงเหมือนกันครับดูภาพช้าไปด้วยนะครับ จังหวะแรกอาวุธไม่ครับยกแทงโอ้โหลูกนี้แทงซ้ายครับ อาวุธเยอะอยู่แล้วนะครับทางด้านของเพชรนายา อ่าครับแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปนะครับเรื่องของหมัดมวยเพิ่งผ่านไปสามยก เหลืออีกสองยกอะไรก็เป็นไปได้หมดครับยกสี่ยกห้าครับคุณพิเชษครับ
ยกที่สี่นะครับโจทย์ยากไม่น้อยครับทางด้านของเดริสทำยังไงดีครับรูปร่างก็เสียเปรียบ ความหนุ่มความสดก็เป็นรองครับ แหมได้เรื่องของความเก๋าแต่ว่าเก๋านี่ตอนนี้สงสัยจะเอาอยู่ยากเหมือนกันครับเพราะว่ามาเจอกับแข้งซ้าย ลูกหนุ่มลูกสดของเพชรนาย่าครับ น้องไม่กลัวพี่แหละครับตอนนี้ ซ้ายอีกทีหนึ่งแหมนี่ครับเอาแล้วต้องเร่งแล้วครับเดริส ต้องหา ต้องหาวิธีจุดปรับพลิกเกมครับเอาได้ไหม แหมล้มอยู่ล่างอีก
มาจังหวะเข้าไปนะครับพยายามจะเหวี่ยง ใช้ไหล่นะครับ เดชฤทธิ์ อ่ะเดี๋ยวครับแข้งขวาอาวุธก็หนักนะครับ มาแต่ว่ามันไม่สะเทือนครับรุ่นน้องนี่รับอยู่หมด ในช่วงของเกมนี้ครับ ต้องคิดหนักแล้ว เดชฤทธิ์เดินครับ หาจังหวะต่อยหมัดหนึ่งสอง เจาะเนี่ยครับมามวยนี่ที่เอาเสียช่วงนี่ครับ มันจะไปขึ้นเข่าสู้กับเขานี่ไม่ได้นะ
ต้องออกเลยครับคุณเบกกี้
เออตามตามตำรานี่มันต้อง
ออกแล้วต้องออกเลยครับ
มันต้องเตะขวาเตะขวาล่างก่อนนะครับมาเตะพับนอกแล้วก็เหวี่ยงหมัดนะครับหรือไม่จังหวะระยะประชิดนี่ต้องศอกนะครับ
อ่า
มาถ้ามาต่อยอย่างนี้ไม่ได้นะครับประสบการณ์ที่ผ่านมาสิบกว่าปีนี่เดชฤทธิ์เป็นไงมาแลกแข้งหล่นเลยทีเดียวคุณนนท์
โอ้ อ่ะลูกนี้เริ่มใหม่เลยครับ ไล่มาไล่มานี่หายหมดเลยเลยครับ ทางด้านของเพชรนาย่าก็มือเหนียวเป็นตุ๊กแกอยู่แล้วนะครับ คอยล็อกคอยรั้งเอาไว้พี่ไปไหนน้องไปด้วย จะไปต่อข้าวสารจะไปสยาม หรือจะไปไหนก็ต้องไปด้วยแล้วครับคุณวิเชษฐ์พรุ่งนี้หรือจะไปซาวน่ากัน
<laughs> โอ้ยตอนนี้ งานยากจริงๆเลยครับเรียกว่ายิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาครับทางด้านของเดริสตอนนี้ โดยรูปร่างที่เสียเปรียบครับแต่ว่าก็ยังมีเวลายังมีโอกาสอยู่ครับ แหมวันนี้ทีมงาน พาร์ควิวขอนแก่นครับหรือว่านาย่าพาร์ควิวครับ ชลบุรีอาร์ตมีเดียกรุ๊ปนี่โชติบางแสนครับ ทีมงานซ้อมด้วยกันครับ มีเพชรมรกตที่เด็กเก้าเก้าครับ เป็นเทรนเนอร์ แหมไม่มีตกใจเลยนะครับ อ่ะอีกเฮือกหนึ่งเดริส มีหรือเปล่าโอ้โดนสะโดนสะโอ้โหโอ้ยโอ้ยเตะโอ้ยเตะแบบ แหม่เหมือนล่อเป้าเลยครับ
มาเบิ้ลไปสามแข้งจัดไป แข้งหนักๆเนี่ยครับเนี่ยครับโดนลำแข้งเข้าไปที่ลำตัวนะครับ มาไม่โดนไม่รู้นะครับ ต้องลองโดนดูก่อนนะครับมาอย่างเราเนี่ยครับโอ้โหเตะให้เตะหยุดเลยครับเดชฤทธิ์ อ่ะ มาทีมงานต้องพิจารณาครับดูขนาดนี้ครับ มาเดชฤทธิ์วันนี้ เดินเข้าไปครับประสบการณ์เก๋านะครับมาชกนาน ดูครับ เดินเข้าไปรับแข้งแล้ว มาเพชรนาย่ารอจังหวะหมดยกครับ ติดตามชมกันต่อนะครับมาในช่วงของเทศกาลวันสงกรานต์นะครับอย่าลืมนะครับศึกมวยมันวันสงกรานต์วัดบางปาตำบลบางปาอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับวันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนจัดมวยชมฟรีครับเริ่มชกเวลา สิบแปดนาฬิกาโดยทีมงาน สิทธิ์ปากพนังนะครับโปรโมเตอร์ผู้จัดเลยทีเดียวครับยังมีทีมงานประกบคู่มวยคุณก้องเกียรติคุณเกิดหรือหมวดศิวปอสีโพสวังเสือสอสำอางยิมทวีคูณ ที เค วี เค มวยไทยนะครับพร้อมด้วยคิม เอ เค ห้าพยัคฆ์นะครับที่วัดบางปาครับชมมวยดูฟรีพร้อมด้วยทางด้านของคอนเสิร์ตนะครับจากล็อกเสด็จนะครับล็อกเสด็จพีเสด็จแล้วก็มีดาวอ่าดาวสอสมหมายนะครับมาก็แล้วก็มี อ่าศิลปินพจน์อีกหนึ่งรายนะครับมาไปกันนะครับดูฟรีนะครับที่วัดบางป่าตำบลบางป่าอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับคุณสมัยสกุลเมตตานี่จะเดินทางไปวัน ศุกร์ที่สิบสี่เมษายนนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับนี่ครับคุณสมหมายสกุลเมตตาคุณสิทธิ์ปากพนังมือโปรนะครับพร้อมด้วย คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับมาตอนนี้คุณประสิทธิ์นี่ มากำลังคุยอยู่กับทนายอัจฉริยะนะครับหวังจะ ลุ้นสีเสื้อชออัจฉริยะเหมือนกันครับ
อ่ะติดตามครับยกสุดท้ายครับสามนาทีที่เหลือครับ กบทรงสิทธิ์จะมาหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวดูครับมาไม่มาครับ มาเพชรนายาเนี่ยล็อกเอาไว้แน่นๆเลยครับ ต้องรัวๆอย่างเดียวครับทีเดียวนี้เอาไม่อยู่แน่ครับ ทางด้านของเดชฤทธิ์ ต้องไม่เกาะแล้วครับ ต้องสวมวิญญาณพีระเขาทรายเลยครับ ค้ำต่อยค้ำต่อยอย่างเดียวครับ ลูกอื่นไม่ต้องพูดถึงครับอ้าวต่อยโดนไหม ไม่ครับคล่อมไปคล่อมมาครับ ไปต่อยหน้ายังไงก็ต่อยไม่โดนนะครับ ลำตัวสีข้างตัดขั้วหัวใจยังพอเสี่ยงครับแล้วค่อยขึ้นหน้า
แม่ปีเขาใส่เลยทีเดียวเด็ดนี้ครับต่อย มาใช้หมัดนะครับหมัดโอ้โหเนี่ยครับฟันศอกยังพอมีโอกาส อาเสียงศอกครับ จะไปจับในตีนะครับมา เพชรนายาตั้งกำแพงหน้าไว้ เนี่ยครับซ้ายสวยๆ ในรุ่นนี้นะครับติดตามชมครับเพชรนายานาย่าปักวิวนะครับพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม สิบสี่ปอนด์นะครับมาเตรียมที่จะขึ้นชั้นแล้วครับตอนนี้เอารวมลุ้นกันแล้วครับ มา ไปสะดุดอยู่ สองสาม ไฟนะครับตอนนี้กลับมาแล้วครับเพชรนายา นายาปากวิวหรือโหน่งบางทราย กดไว้ครับ
ถ้าชนะวันนี้ก็จะคว้าชัยชนะเป็นไฟท์ที่สามติดต่อกันนะครับ วันนี้ครับเดริสก็ใช่ว่าจะไม่สู้นะครับพยายามสู้เต็มที่แล้วนะครับ เห็นว่าก็พยายามนี่งัดศอกจนเพชรนาญาแตกที่บริเวณใต้ตาซ้ายนะครับ พยายามทุกวิถีทางครับแต่วันนี้นะครับ น้องไม่กลัวพี่ครับแหมแล้วก็สภาพร่างกายความสดความหนุ่มแน่นความใหญ่นี่เป็นผลเลยครับ โดนแต่ละเม็ดแต่ละดอกเนี่ยสะเทือนสะท้านสะเทือนครับ ปีกองเชิดครับกับช่วงเวลาที่เหลือเกือบเกือบหนึ่งนาที
อ่ะดูครับยังไล่ต่อยอยู่นะครับนะแต่ว่าไล่แบบนี้ ไปไล่ไม่เดินตัดเวทีนี้ลำบากครับ นี่ครับไปเดินตามคู่ต่อสู้ต้องเดินตัดเวทีครับแม่ ลูกแบบนี้ต้องให้แซมสั้นครับ แสนเมืองน้อยลูกเจ้าพ่อมเหสักครับเดินตัดเวทีนี่เก่งมากนะครับ นี่ไปเดินตามวงสวิงวง footwork ของเพชรนาย่า ดูครับแม่แทนที่จะตัดซ้ายตัวเองเพื่อออกขวานะครับ ไปตัดขวาตัวเองก็ตามหาไม่เจอเลยครับแบบนี้คุณพิเชษฐ์
นะมันต้องวน วนไปด้วยกันลักษณะแบบวนแบบทวนเข็มครับ กับคู่ต่อสู้นี่ครับคู่ต่อสู้มวยซ้ายครับ แม่งก็ต้องไล่อีกทางหนึ่งอ่ะ แต่บนเวทีนึกไม่ทันแล้วครับ พยายามจะเร่งครับอ่ะ สามสองหนึ่ง
<laughs>
ศูนย์ครับ
อ่ะหมดยกสุดท้ายนะครับ นี่คือการถ่ายทอดสดคู่ คู่ที่สองนะครับของรายการ เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับมากำปั้นไม่มีรูมาแล้วนะครับกำปั้นทองกับด่วนเก้าเก้านะครับเดี๋ยวติดตามชม กรรมการนรินทร์ผ่องหิรัญครับรับใบคะแนนจากปีชาสาวิกันแล้วก็สัตตาสุภาไสยพร้อมด้วยจีรศิลป์ศิระรัศกุลนะครับชูมือให้ฝ่ายแดงครับเพชรนายาโหน่งบางทรายครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ